คุณศิรวิทย์ช่วงเสนวิเคราะห์ครอบครัวอยู่บำรุงย้ายซบพรรคพลังประชารัฐด้วยสาเหตุที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณน่าจะเป็นศัตรูหลักทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยและตระกูลชินวัตรเชื่อว่าพรรคพลังประชารัฐน่าจะมีภาษีและอนาคตมากกว่าพรรคเพื่อไทยที่ถูกสังคมตราหน้าว่าเป็นพรรค
ฝ่ายรัฐบาล ในสองสามวันที่ผ่านมาที่พรรคพลังประชารัฐ
ตระบัดสัตย์
เป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมด ถ้าพี่น้องยังจำกันได้ นะครับยังจำกันได้ประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ได้เดินทางไปร่วมงานเลี้ยงด้วยเพราะอะไร <laughs> คุณก็น่าจะรู้มั้ง นะครับเพราะประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ใช่เป็นบุคคลที่นายใหญ่จะคุยได้ หรือ ไม่ใช่เป็นบุคคลที่คุณเศรษฐานะ สามารถไปคุยกับเขาได้ พูดง่ายๆคุยกันไม่ได้เกลี่ยเสียกันไม่ได้ นะครับ ไม่ใช่เฉพาะประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับไม่เดินทางไป ประชุมนะครับพรรคร่วมรัฐบาลคือไม่ใช่เลี้ยงหรอกเออไม่ใช่ประชุมหรอกงานเลี้ยง นะที่ปาร์คนายเลิศ ประเด็นคือพัชรวาทน้องชายก็ไม่ไป คือไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในสภาวะหรือสถานการณ์ที่จะต้องมานั่งคุยกันนะพูดกันง่ายๆแต่งานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลมันเป็นมารยาทแค่นั้นเอง นะแต่มันส่งสัญญาณชัดเจนว่าประวิตรไม่ไม่คุยกับนายใหญ่ มันส่งสัญญาณชัดเจนว่าแม้กระทั่งประวิตรแม้กระทั่งน้องประวิตรก็ไม่คุยกับนายใหญ่ ชัดเจน มันเลยเป็นเหตุผล ให้คุณเฉลิมและคุณวันอยู่บำรุงนะครับ ตัดสินใจที่จะไปสังกัดพรรคพลังประชารัฐ ไม่งงนะครับ นะ นะครับคุณไม่งงนะ ไม่มีใครงงใช่ไหม คือก็เอาง่ายๆคือถ้าย้ายไปแล้วถ้าตัดสินใจผิด นะ ชีวิตอนาคตการเมืองของคุณวันและคุณเฉลิมเปลี่ยนทันทีวันนี้ถามว่าการที่คุณวันและคุณเฉลิมย้ายไปสังกัดประชารัฐสำหรับตัวผมเองนะครับผมถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้วนะครับ ถามว่าเอ้าเออไปอยู่กับพรรคเอ่ออะไรนะ เผด็จการไปอยู่กับพรรคเอ่อลุงได้ยังไงไปอยู่กับพรรคประวิตรอย่างเงี้ยโอ้โหตายเลย ไม่มีราคา นะครับเอ่อตอนแรกก็เป็นคู่แข่งของไอ้ก้าวไกลตอนนี้ก็ไม่ต้องแข่งแล้วเพราะไม่ติดฝุ่น หลายคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาลักษณะนี้ผมไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกแต่มาฟังมุมมองผมหน่อยไหม คุณต้องเข้าใจนะครับวันนี้เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับการตระบัดสัตย์เนี่ย ผมพูดในหลายไลฟ์แล้วนะ การตัดสินใจที่จะอยู่พรรคสีแดงเนี่ย ตัดสินใจผิดมากกว่าไปสังกัดพรรคลุงเสียด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะอนาคตในสามปีข้างหน้าเนี่ยที่จะมีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยพรรคสีแดงเนี่ยตระบัดสัตย์อย่างนี้คุณคิดว่า <laughs> ยังมีโอกาสเกิดทางด้านการเมืองหรือเปล่า บอกได้เลยผมพูดในหลายไลฟ์ว่ามีมีโอกาสสูงมากในการที่จะเป็นพรรคต่ำต่ำร้อยอ่ะ อย่าบอกว่าพรรคต่ำสิบดีกว่า เพราะประวัติศาสตร์การเมืองไทยผมไม่ได้บอกว่าเอ้ยอะไรก็ยกประชาธิปัตย์เป็นโมเดลยกประชาธิปัตย์เป็นโมเดลนะประชาธิปัตย์เนี่ยนะ หัวหน้าพรรคตบัดสัตย์ทีเดียวฮะเกือบศูนย์พันเช่นเดียวกันเพื่อไทยตอนนี้น่ะถ้าผมเป็น ท่านเฉลิมอยู่บำรุงผมจะไม่อยู่ ผมจะไม่อยู่พรรคเพื่อไทยถ้ามีให้เลือกในพรรคร่วมรัฐบาล นะผมจะเลือกพรรคประวิตรวงษ์สุวรรณเหมือนกัน เพราะมีโอกาสโตทางด้านการเมืองได้มีโอกาสแสดงความสามารถได้เพราะถ้าใครรู้คนวงในรู้ประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นคนให้โอกาสคนนะครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับถ้าใครมีความสามารถเนี่ยอย่างเช่นบิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กเด็กใคร บิ๊กโจ๊กเด็กใครฮะ บิ๊กโจ๊กมีความสามารถ นะ ได้รับโอกาส คนที่มีความสามารถทุกคน ไปสังกัดประชารัฐ ได้รับโอกาสให้แสดงความสามารถ นะครับได้รับโอกาสในหลายๆด้าน ซึ่งแน่นอน ทุกคนนักการเมืองทั้งประเทศไทยก็รู้ ประชาชนทั้งประเทศไทยก็รู้ว่าคุณวันเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านการเมืองจริงๆได้พันธุกรรมนี้มาจากคุณเฉลิมเต็มๆเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆกล้าปฏิเสธไหม ผมเชื่อแน่ว่าทุกคนในประเทศไทยรวมทั้งนักการเมืองก็ต้องยอมรับในข้อนี้ แต่ถ้าอยู่กับเพื่อไทยผมถามว่าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตย์อีกสามปีจะเกิดไหม อีกสามปียังไงคุณวันก็ไม่ชนะถ้าอยู่เพื่อไทยผมพูดเลยเป็นสสกรุงเทพยังไงก็สอบตกผมกล้าพูดได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมีคนพูดแซะว่าโอ้หนักกว่าเดิมไปอยู่พรรคพลังประชารัฐอย่างน้อยประชารัฐ อย่างน้อยรวมไทยสร้างชาติไม่เคยตบัดสัตย์นะครับเขาชั่วเขาก็ยอมรับว่าเขาชั่ว นะเขายึดอำนาจเขาก็ยอมรับว่ายึดอำนาจทำเพื่อประชาชนอะไรก็แล้วแต่ นะครับแต่เขาไม่เคยตบัดสัตย์อันนี้ข้อนี้เนี่ยมันแตกต่างกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีคน ดูการเมืองวิเคราะห์การเมืองแบบผิวๆบอกโอ้โหแย่แน่เลยคุณวันโอ้นะไม่มีใครเอาแล้วการตัดสินใจของคุณเฉลิมผิดพลาดมากๆคือสำหรับผมนะถ้าให้เลือกนะถ้าให้เลือกเลย ไม่มีพรรคไหนจะอยู่เลย ระหว่างเพื่อไทยตอนนี้ กับพลังประชารัฐ ผมเลือกพลังประชารัฐ อีกอย่างหนึ่งคุณอย่าลืม พรรคพลังประชารัฐไม่ได้เป็นพรรคการเมืองแบบครอบครัว ใครมีความสามารถสนับสนุน ถึงโอเคผมเปรียบเทียบบิ๊กโจ๊กว่าไม่ได้อยู่ในการเมืองก็จริงแต่คนก็รู้ว่าเป็นนะครับคนที่เดินตามประวิตรวงษ์สุวรรณ บิ๊กโจ๊กไม่ได้ก้าวกระโดดเร็วขนาดนี้ถ้าไม่ได้รับโอกาส ถ้าประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ได้เล็งเห็นว่าเด็กคนนี้มีความสามารถ บิ๊กโจ๊กจะไม่ได้โตเร็วขนาดนี้ เช่นเดียวกันครับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าพรรคประชารัฐแตกต่างกับเพื่อไทยคือเขาไม่ได้เป็นพรรคการเมืองแบบครอบครัว คุณเข้าใจไหมทำไม่ถูกใจลูกทำไม่ถูกใจหลาน ในวงตระกูลที่เป็นตระกูลการเมืองคุณก็อยู่ยาก คุณเลียไม่เป็นคุณก็อยู่ยาก นะคุณ ตอหลดตอแหลไม่เป็นประจบประแจงไม่เป็นคุณก็อยู่ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคการเมืองที่เหมาะกับคุณวันพรรคการเมืองที่เหมาะ กับคุณเฉลิมก็คือประประชารัฐ ร้อยเปอร์เซ็นต์และล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น ผมเลย นะครับตั้งโจทย์และวิเคราะห์นะ เอฟ ซี หลายคนเพื่อนๆหลายคนในโซเชียลคอมเมนต์ต่างๆนานาว่า มันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมหรือเปล่า ของคุณวันหรือไม่เพราะคุณวันจะไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคในวันที่ ยี่สิบสาม ที่จะถึงเป็นวันประชุมพรรคพลังประชารัฐซึ่ง คุณประวิตรท่านประวิตรลุงป้อมก็จะไปด้วย ทีนี้ เอาแล้วล่ะ นะผมก็วิเคราะห์เจาะประเด็นในลักษณะนี้คุณจะไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรสวัสดีคุณต้อยนะครับสวัสดีคุณวิยาปล้องสวัสดีคุณเก๋สวัสดีคุณรัตนากรนะครับคุณรัตกรนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณสันติสวัสดีพี่สมจิตสวัสดีคุณอัญชลีคุณโจอี้สวัสดีพี่สมชายสวัสดีคุณจงนะครับสวัสดีคุณนัชชาสวัสดีคุณ ปนาลีนะครับพี่สมยศ พี่ประการคุณสิริลักษณ์น้องยุ้ยสวัสดีทุกคนสวัสดีพี่ต้อยสวัสดีนะครับ อำนาจกระบี่สวัสดีครับ ใช้ได้ครับคุณอำนาจกระบี่เนี่ยนะอย่างที่คุณพูดถูกเพราะการที่ นะลุงป้อมเชิญ คุณเฉลิม ไปที่บ้านป่ารอยต่อนั่นแสดงว่าเขากำลังจะมอบหน้าที่ใหญ่หรือตำแหน่งใหญ่ ที่สามารถพอที่จะสร้าง นะครับผลงานสร้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับประชาชนได้ เขามองว่าเด็กคนนี้มีอนาคต ซึ่งแตกต่างเด็กคนนี้ก็คือคุณวันนะ ผมผมมองอย่างนั้นนะเขามองว่าเด็กคนนี้หมายถึงประวิตรมองนะไม่ใช่ผมมองนะอยู่อยู่ไปพูดถึงคุณวันว่าเด็กคือคุณประวิตรมองว่าคุณวันเด็กคนนี้มีอนาคตทางด้านการเมือง นะแต่วันนี้เพียงแต่อยู่ผิดที่ นะครับอยู่ผิดที่แค่นั้นเอง ประเด็นหลักคือผมเชื่อแน่ว่าได้นะครับ ตำแหน่งที่ สามารถแสดงความสามารถ ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ได้เห็นนะครับนะ นะเพราะฉะนั้นเอาแล้วล่ะการตัดสินใจใครบอกว่าผิดก็ก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่มุมมองก็แล้วกัน นะแต่วันนี้มันเป็นข่าวแล้วออกแชร์กันว่านั่นเห็นไหมจนกรอกแล้วไม่มีที่ไป นะผมอยากให้ทุกคนวิเคราะห์การเมืองให้ลึกลงไปหน่อยนะถ้า ภาษากายของนายใหญ่ที่พยายามนะครับปัดป้องสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคุณจะเห็นได้ วันหยุดยาว นายใหญ่ยกครอบครัวทั้งครอบครัวนะครับไปพักผ่อนที่เขาใหญ่โรงแรมที่เขาใหญ่มีเป็นร้อยเป็นพันโรงแรมเลยนะแต่ไม่พัก แต่ไปพักโรงแรมของคุณหนูอนุทินชาญวีรกูลพร้อมทั้งร้องเพลงนะครับอ่าอย่างด้วยกันอย่างชื่นมื่นประเด็นคือหลายคนก็เห็นภาพนี้และก็วิเคราะห์ไอ้วิเคราะห์ว่า นะครับเนี่ยนายใหญ่คงไปขอ คุณหนูอนุทินแน่เลยว่าอย่ารับคุณวันเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงมหาดไทยนะ เออเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคุณหนูอนุทินเคยลั่นเอาไว้ว่า ถ้าคุณวันจะมานั่งเป็นรมวช่วยมหาดไทยก็โอเคนะตอนนี้มาได้เลย นะทันทีทันควันนั้นนะภาพข่าวก็ออกมาว่านายใหญ่และครอบครัวไปพักที่โรงแรมของคุณหนูอนุทินที่นะครับเขาใหญ่พร้อมทั้งร้องเพลงคุยกันกระหนุงกระหนิงดับกระแส นะครับว่าคุณหนูอนุทินกับนะคุณเศรษฐาหรือพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยนี่ไม่ถูกกันเออเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ เขารักกันแล้วนะคุณเข้าใจไหมและการ ไปพักผ่อนของนายใหญ่นั้นอาจจะมีนัยยะในเรื่องของคุณวันก็ได้อาจจะไปสั่งเบรกนะคุณหนูอนุทินไปขอเบรกอย่าใช้คำว่าสั่งเลยไปขอเบรกว่าอย่าไปยุ่งกับวัน ไม่ต้องไปช่วยมัน นะไม่ต้องไปให้ตำแหน่งอะไรมันได้ไหมเออเพราะวันนี้เนี่ย เหตุการณ์หลังม่านเนี่ยเราไม่รู้ ว่าหัวหน้าพรรคสีแดงเนี่ยเขาคุยอะไรกับคุณวันบ้างถูกต้องไหมสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เลยมองว่ามันเป็นนะครับความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองที่ ประชาชนเห็นเนี่ยมันก็ชวนให้คิดนะมันก็ชวนให้คิดนะครับคุณศิริลักษณ์คุณพิรมสวัสดีนะ อ่ามันก็ชวนให้คิดเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ อ่าแล้วแต่แต่ละคนวิเคราะห์ไปสวัสดีพี่สังวานนะครับ นะครับ นะสวัสดีคุณพจน์นะครับ พวกเรามีความคิดเห็นยังไงบ้าง แต่เชื่อแน่เหอะย้ายไปอย่างเงี้ยคุณนะผมว่า นะพรรคพลังประชารัฐก็คงจะต้องนะกันที่นั่งเอาไว้ให้กับคุณวันอยู่บำรุง และผมเชื่อแน่ว่าผู้ใหญ่ใจดีต้องใช้คำว่าผู้ใหญ่ใจดีนะคุณประวิตรเนี่ยประวิตรวงษ์สุวรรณลุงป้อมเนี่ยต้องกันตำแหน่งเอาไว้เพื่อให้เด็กคนเนี้ยวันเนี้ยแสดงความสามารถนะครับสร้างผลงานเออ เอาแล้วล่ะวันนี้เนี่ยเท่ากับ เข้าไปประชารัฐก็ติดปีกให้กับพลังประชารัฐหรือไม่ เพราะวันนี้เนี่ย คนที่ออกจากพรรคเพื่อไทยหลายๆคนนะครับก็สร้าง สภาวะนะความสะพรึงตัวกลัวให้กับพรรคเพื่อไทยมาหลายคนแล้วโดยเฉพาะก่อนหน้านี้ก็จะมีพี่ตู่จตุพรเห็นไหมครับโอ้โหออกมาฟาดเช้าฟาดเย็นฟาดเช้าฟาดเย็นนะครับอ่านะครับอาจจะออกไปในลักษณะคือไม่อยากพูดมากแต่นายใหญ่แย่สุดท้ายออกมาฟาดเช้าฟาดเย็นก็มีนะครับทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเซไปพอสมควรอันนี้เหมือนกันฮะนะวันนี้เนี่ยไปอยู่ไปสร้างขุมพลังใหม่ให้กับพลังประชารัฐซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มีอำนาจต่อรองมากมายพออยู่แล้วนะ การเมืองในฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลก่อนหน้านี้มีการวิเคราะห์ว่านายใหญ่เนี่ยจะเอาแค่คุณหนูอนุทินนะแล้วก็จะถีบรวมไทยสร้างชาติออกไปก่อนพอถีบรวมรวมไทยสร้างชาติเขย่ากันลงตัวเสร็จปุ๊บนะอ่าสสสยี่สิบคนพรรคเล็กอ่าอยู่ในการควบคุมกำกับดูแลของคุณหนูอนุทินก็เอาแค่ภูมิใจไทยร่วมกับเพื่อไทยและก็นะครับหาพรรคเล็กพรรคน้อยมาพอไม่อยากใช้บริการลุงแล้ววันนี้เนี่ยลุงพอแล้วนะลุงใช้บริการแค่ตอนเลือกนะครับนายกคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีแค่นั้นพอพอสุดตรงนี้จบแล้ว นะครับอ่า นะครับ จบแล้ว ตอนนี้แค่สละบรรดาลุงลุงออกนะครับ พรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคพลังประชารัฐ แต่ ต้องกระชับความสัมพันธ์ให้เหนียวแน่นขึ้น กับภูมิใจไทยแค่นั้นเองวันนี้คุณก็เลยดูฮะดอดไปพบคุณหนูอนุทินคุณหนูอนุทินก็ไม่ใช่ว่าจะอยากจะเข้าหานายใหญ่สักเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวกลัวคนเข้าใจผิดนะครับวันนี้เนี่ยนายใหญ่มาหาเองคุณต้องคิดว่าอย่างนั้นมันมีนัยยะไหมจะจีบภูมิใจไทยมาเป็นพันธมิตรกันเหนียวแน่น จะจีบภูมิใจไทยเข้ามาสร้างนะครับอะไรหลายๆอย่างนะ ตกลงอะไรหลายๆอย่างกันหรือเปล่าต้องอย่าลืมจุดตรงนี้เวลาพรรคร่วมรัฐบาลจาก สี่ห้า พรรคยังเหลือแค่สองพรรคมันเกิดอะไรขึ้นคุณรู้ไหม เออมันเกิดอะไรขึ้นอ้าวถ้าผลักรวมไทยสร้างชาติออก นะครับผลักพลังประชารัฐออกจากพรรคร่วมรัฐบาล ที่ตามมาคือเก้าอี้มันเหลือ เก้าอี้กระทรวงเกรด A เกรด A มันเหลือครับ มันเหลือครับโดยไม่ต้องไปง้อพรรคลุง นี่คือสิ่งที่นายใหญ่กำลังจะนะครับสานให้มันเป็นจริงหรือไม่ เออผมต้องใช้คำว่าหรือไม่แต่ผมรู้แล้วแหละว่ามาแนวนี้นะครับเออ เพราะที่ผ่านมานะครับ ประวิตรไม่เคยคุยกับนายใหญ่ นะไม่เคยแสดงความรู้สึกออกผ่านทางสื่อกับนายใหญ่แต่อย่างใดนะครับโดยประการทั้งปวง ไม่ใช่เฉพาะแค่นั้นการงัดข้อของรวมไทยสร้างชาติซึ่งป่านนี้รมวช่วยคลังซึ่งเป็นโควต้าของรวมไทยสร้างชาติก็ยังค้างเต่งยังแต่งตั้งใครไม่ได้ นะครับมันแสดงให้เห็นแล้วว่าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับงัดกับพรรคสีแดงอย่างเห็นได้ชัดแบบไม่ลงร่องลงรอยกันแบบคุยไม่ได้อะไม่คุยกันอะพูดกันง่ายๆเอาอย่างนั้นดีกว่านะครับอ่าเบื้องหน้าก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์พรรคร่วมรัฐบาลแน่นแฟ้นเลือกเกินชื่นมื่นโอ้เป็นรูป mini heart ไปเลี้ยงที่ปาร์คนายเลิศทำรูปหัวใจอย่างง้นอย่างนี้ ดูตามุตามิกันดี <laughs> นะแต่พอมันมาวิเคราะห์อย่างเงี้ยคุณคิดตามผมสินะครับมันเป็นนัยยะทางด้านการเมืองว่าวันนี้เนี่ยพรรคลุงถ้าไม่สร้างภูมิคุ้มกันไม่สร้างขุมพลังไม่สร้างอำนาจการต่อรองจะเจอพรรคสีแดงนะครับอ่าและเผลอๆสีน้ำเงินกลืนไปทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยสุดท้ายรวมไทยสร้างชาติก็จะไม่เหลือเลย